สวัสดีครับมื้อนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับ มา อ่าหาอยู่หากินแบบอีสานนะครับยามแล้งนะครับยามมันร้อนจังซี่ เฮามีด่างนะครับมื้อนี้สิพาไปสอนเขียดนะครับ สอนจังไดนะครับ มีด่างนะครับ สอนเขียดสอนจังไดเดี๋ยวเฮาไปติดตามชมกันเลยครับ ไปกันเลยครับ ครับนี่ถ้าพี่น้องตอนนี้เฮากำลัง
โค้งไปพุ่น ทางทางอื่น
เห็นบ่
เออทางอื่นมา
อืมเป็น
พาชมนะครับ การไต่เขียดนะครับ อาจสิมืดแน่จักหน่อยนะครับ อันนี้เป็น
โค้ง
เฮาใส่ด่างนะครับ ในการไต่นะครับผม
นี่ก็หกแงนจ้ะ
นี่นะครับ
โยกโคตรนี่
ยกบ่
โยกโยก
นี่นะครับกำลังสิยกนะครับ พี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเฮาถ่าเข้าไปเบิ่งนะครับว่า
มันสิได้
ฝาดนี่สิได้หลายบ่นะครับผม อันนี้เป็นฝาดที่สองครับ การยกบาทที่สอง
ได้หลายบ่ยกนี่
อยู่
นี่นะครับ
อันนี้พ่อโยนแหละ
เพิ่นกำลังสั่นนะครับ สั่น สั่นต้อมต้อมมันเข้านะครับ เพื่อที่เราสิเอาใส่กระสอบนะครับ นี่นะครับผม
เดี๋ยวเด้อมันหยังเนาะบัดนี้ ของอิหยังแม่มนี่
โอ้ยได้หลายอยู่
ทางสิขาด
อันนี้โยนที่สองมันบ่นี่
อืมโยนที่สอง
โยนที่สอง
อืมอดสบายแน่
อืม พี่น้องเห็นบ่ค่ะเขียดค่ะ
อันนี้ฝาดที่สองนะครับเนี่ย
บ่ค่าเขียดค่ะ
งามเนาะสะอ่อนเนาะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ปีสะอ่อนคักสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้คือผู้เพิ่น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 ผ้าเฮ็ดนะครับผม เพิ่นเป็นผู้คำวอดในวงการเรื่องหาจังสี่นะครับ
แม่
นี่ฝาดสามนะครับกำลังสี่เบิ้งนะครับ ว่าฝาดสามสิได้หลายปานใดนะครับ ผู้ไต่ไฟกับไต่นะครับ ตอนนี้ ผู้กำลัง เอากับเอานะครับผม ถ้าเบิ้งนะครับว่าเฟสสามฝาดสามนะครับ ยกที่สามป้ายกนี้ได้ละหนาตาเป็นอยู่ด้วยครับ
หลายคักเด้อ
โอ้จะใส่แต่ดอก
นี่พี่น้อง
เอาหลายอยู่ด้วยล่ะ เดี๋ยวดู
พี่น้องพี่น้อง
ยกที่สาม
งามบ่พี่น้องเนี่ยเพิ่นสอนมาเพิ่นสิมาเก็บขี้เหงื่อออกนะครับคือเฮาสอนกุ้งนี่นะครับผม
สอง
อืมต้องเก็บผีเงี้ยมันออกก่อน
โอ้ยเยอะแยะอยู่
เยอะอยู่จ้าเยอะอยู่คุณแม่กิกกี้
นี่นะครับ ผู้สอนเบื้องหน้าผู้สอนนะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็น
ว่าหาอยู่หากิน
ก็ย้อนย้อนว่าเพิ่นเกิดตั้งแต่พร้อมวัดเมานะครับผม
โอ้เดี๋ยว
อะไรกับคุณแม่กิกกี้
โอ้ ย
มันเงียติ
เหี้ย
<laughs> เฮียผลครับก็เศร้านะครับผม
คุณแม่กิกกี้พร้อมนะคะคุณแม่กิกกี้ก็เป็นมือสอน อันนี้เพื่อนสาวลิลลี่
วันนี้สิเอาใส่กระสอบนะครับ ใส่กระสอบอันนี้สี่นะครับ อันนี้ยกฝัด ยกที่สี่นะครับผม เฮามาเบิ่งวิธีการเพิ่นเฮ็ดนะครับ เพิ่นก็สิเอาด่างบ้านเฮานี่แหละครับด่างสอนกุ้งสอนหยังบ้านเฮานะครับ มาสอนเขียดนะครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดนะครับย่างปานว่าเมื่อยอยู่เด้อครับ สอนกุ้ง
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ฟาดฝาดนี่งามเด้อพี่น้องฝาดนี่งาม
อืมอืม
ยกนี่งามครับพี่น้อง
มันก็ได้อยู่เท่าล่ะ
เดี๋ยวเพิ่นกำลังสิเอาขี้เงี้ยออกนะครับ
อืมโอ้ย โอ้ยที่กี่เหือเออนั่นเสร็จละ
งามงามพี่พี่น้อง เขาเอิ้นว่า
ค่อยๆอืม
เขียดบักแอเด้อครับ นี่วิธีการเฮ็ดเบิ่งให้เบิ่งไกลฮะ เพิ่นก็สิมาจับซอยกันแล้วก็สิมาซาว
ออกเออ ให้มันนั่นให้มันสะอาด
ขี้เงี้ยขี้เงี้ยก็คือพวกเศษใบไม้เศษอิหยังนะครับ ที่เราบ่เอามาสิเลือกแล้วสิมาใส่ถุงปุ๋ยนี่ครับนี่คือถุงปุ๋ยนะครับผม อันนี้ฝาดที่สี่นะครับ ยกที่สี่ยกแต่ละยกคือเราใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับผม เดี๋ยวเราถ่ายเบิ่งยกที่ห้ากันนะครับ ยกที่ห้าสิได้หลายบ่นะครับผม ครับ อันนี้คือยกที่ห้าพี่น้อง เพิ่นกำลังสางและกำลังไล่ด่างนะครับ วิธีการเฮ็ดเพิ่นก็สิไล่ด่างนะครับนี่นะครับ อาจ
ลงที่ห้าแล้วตี
ยกที่ห้าแล้วครับ
โอ้
อาจสิมืดๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราสิพาเบิ่งไกลๆวิธีการเฮ็ดเพิ่นนะครับ ผู้หนึ่งก็สิเป็นผู้แง่งนะครับ ผู้หนึ่งสองคนหนึ่งก็เป็นผู้สอน อีกผู้หนึ่งเฮ็ดหน้าที่ดีที่สุดก็คือจับถุงนะครับ
เดี๋ยวน้องกิน
เออผู้จับถุงตี
กินเรือหือ
อืม
จับถุงกระทายคลิป
หน้าที่หนักสุดนะครับ นี่วิธีการสางขี้เงียบ้านเฮานะครับ เอาพวกใบหญ้าใบค่าออกนะครับผม
มีตะกะแตนไปน้ำนอปุ่นไปน้ำ
นี่เป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานนะครับ พี่น้อง
วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ
ยาม ยามร้อนร้อนยามหน้าแล้งเราสิหาอยู่หากินแบบนี้นะครับ
อืม
อันนี้ถ่ายเพื่อให้ผู้อยู่ไกลทางไกลผู้อยู่ทางเมืองกรุงผู้อยู่ทางต่างประเทศได้เห็นวิถีชีวิตชาวอีสานนะครับ วิถีวิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับผมพี่น้อง
ว้ายได้หลายอยู่เด้ล่ะเนาะ แม่น
ที่จริงเหือ
เมืองไทยเมืองนอกเมืองนาเพิ่นบ่เห็นนำเด้อแบบนี้เนาะ
อันนี้เฮ็ดไว้สืบสานวัฒนธรรม สืบสานวิถีชีวิตชาวอีสานให้ลูกหลานนะครับเราได้เบิ่งกันนะครับผม
ตักแตนตักแตน
ก็สิใส่กระสอบเนาะค่ะเนาะ
เออ ครับผม แล้วเพิ่นก็สิใส่กระสอบนะครับผมนี่มีกระสอบปุ๋ยเลยนะครับผมนี่นะครับ สะอ่อนหลายพี่น้องเอ้ยสะอ่อนสะอ่อนครับ
ใส่
พี่น้องเอ้ยสะอ่อนครับ
หลายอยู่เด้อพี่น้อง
น้องบาทที่หกสะอ่อนบ่พี่น้องเอ้ยสะอ่อนครับ พี่น้องเอ้ยนี่เป็นวิถีชีวิตยามของชาวอีสานยามแล้งเฮาก็บ่อึดอยู่อึดกินครับเพราะพี่น้องบ่ต้องไปดิ้นรนในเมืองกรุงเมืองไกลผู้เพิ่นเฮ็ดหากินเป็นเพิ่นหากินเป็นอยู่เมิดมื้ออย่างเช่นคุณแม่จีจียามกลางเว็นเพิ่นก็ขุดอีปู
อืม
งมบักหอยยามมื้อคืนก็มาสอนเขียดไต่ผู้ชายไปซั้น
อืม
ว้าย
จักผู้ชายแต่ดอก
นี่เป็น นั่นเป็นวิถีชีวิตนะครับ พี่น้องเมืองเพิ่นกำลังสิตุ่ม ตุ่มนะครับนี่กำลังสิตุ่มใส่กระสอบ
อืม ไอ้เนาะบัดเนาะ นี่ๆยาเด้อ พูนอยู่ใส่
นี่นะครับ
เทลงหันแล้ว
ฝาดที่หกด้วยพี่น้องนี่ งามครับพี่น้องเปิดเบิ้งคอให้เพิ่นผู้ชมข้างในเนี่ย
มากระเทย
คุณพี่น้อง นี่นะครับผมอยู่ในกระสอบ
เดี๋ยวจะต่ำมา บัดนี้มา
โอ้โห
สามบาท
ฝาดที่เจ็ดนะครับพี่น้อง ฝาดที่เจ็ดเข้ามาเบิ่งกันนะครับ เข้าไปใกล้ๆกันครับพี่น้องเอ้ยพี่น้อง สะอ่อน นี่ครับกำลังเคลียร์นะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลัง ตอมนะครับตอมผุนเสียงมันห้องแอ๊ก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 มาพี่น้อง
บ่แม่น จักจั่นบ่
จักจั่น
เชียงใหม่
นั่น
เล่าไปเนาะ
มันบ่มีจักจั่นบ่ฮ้องอี
โอ้ย
อืม
จักจั่นนั่นล่ะเออจักจั่นละห้อง
นี่นะครับเพิ่นกำลังเคลียร์ขี้เงียนะครับผม พี่น้อง
นั่น จักจั่นดี
เฮา
บุ้ย นั่นเห็นบ่
อันนี้มาแล้วนะครับสอนมาแล้วก็สิมาเคลียร์ขี้เงียใบเศษใบไม้ใบหยังออกกังเสือมาใส่กระสอบนะครับผม
ใส่จักจั่น
อันนี้เป็นฝาดที่เจ็ดนะครับฝาดหนึ่งใส่ประมาณ สิบนาทีนะครับในการยกยางนะครับสอน ยางไปทั่วทิศนะครับย่ำไฮหน้าเนี่ยพี่น้อง
นกจักจั่นเห็นยะแม่
มึงพี่น้องงามงามพี่น้องเอ้ยคุณนะ
ให้มีเอ้ย
สะอ่อนครับพี่น้อง มันจะเป็นตัวสีขอสู้ไหมพี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นแม่พี่น้องคืองามคักแท้เบิ่งแหน่พี่น้องนี่เด้อพี่น้องมันเป็นตัวสีเด้อครับ เกียรติที่หน้า หาอี
นี่ออกไปแล้ว นั่นก็เต็นดอกเต็นดอกเหรอ
อาปวง
นะ
เดี๋ยว
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน ได้อยู่
พี่น้องนี่
ไม่ได้ดอก
ฝาดที่สี่นะครับ
ได้ปะ
โมเมนต์ฝาดที่สี่ฝาดที่แปดพี่น้อง
ไม่ได้ดอกแม่
บ่ได้ดอกเนาะ
อืม
ได้อยู่ได้
ลืมฝาดละสิ
พี่น้อง เอาไปอันแฟตกระบอกเลยพี่น้องโอ้ฝาดนี่ก็ได้อยู่พี่น้องเฮ็ดอึ้งตึงพุ่นน่ะ นี่นะครับเพิ่นกำลัง นี่กัน
นั่นล่ะ
นี่หยังเนาะอันหูมันอยู่ไส
นี่ฝาดที่แปดนะครับถ้าเบิ่งเพิ่นสิพาชมว่าเพิ่นสางขี้เงียออกนะครับ
โอเคได้ได้
สางเก็บเศษมงเศษไม้ออกนะครับ พี่น้องเอ้ยเขียดเป็นตัวสี่ตัวน้อยๆนะครับเขียดบอกแอร์ที่เขาไปไปมกไปอู้หมอนะครับพี่น้องใส่ผักอีตู้ใส่ตะไคร้หอมๆนะครับกินกับข้าวเหนียวห่อนๆเนาะพี่น้องเอ้ยคือสิแซ่บ
อุ๊ย ดีดมาแล้ว
งามงามงามพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเราไปเบิ่งฝาดต่อไปแล้วพี่น้องเด้อ
เปิด
พี่น้อง
ให้เปิดไงมา
ฝาดที่สิบครับพี่น้องเอ
ปล่อย้
ยสะอ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ปัด
งามงามพี่น้อง
โอ้ยหนีเอาเอาออกแน่
กำลัง ครับ
อืม
เฮ็ดแน่
เห็นไอ้
มา
นี่นะครับ
อืม
กำลังไล่เด้อพี่น้องนี่
อย่างอะไร
กำลังไล่ขี่เพียบ่ <laughs> กำลังเก็บขี้เงี้ยนะครับผม
นี่แหละ
พี่น้อง
เอามันหยัง อันมันติของเด้
อืม ตกออกไหมแม่
อย่าเปล่าเด้ออิหยัง
เพิ่นเอาอิหยังมาล่ะ
งาไหมแห้ง
กำลังไล่ขี้เงี้ยอันนี้เป็นฝาที่สิบนะครับผม อันนี้มาไต่อยู่ประมาณชั่วโมงกว่านะครับ <coughs> งามอยู่พี่น้องมันห่อน เขียดมันเลยออกครับเทิงอันมองมองเพิ่นสอนกับแปลนดีดีพี่น้องมันเป็นหน้า หน้าโน่นเพิ่นครับ
เอามันได้อยู่ตัวนี้
หน้าโน่น
อืมว่ะ
พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ด่างมันดีเนาะ
อุ้ย
พี่น้องเบิ่งซอยกัน
ขนาดซ่อนเล่นนี่นี่
มันเต้นเขาน้ำความนี่
อืม ยังถึงนะแม่
เอ้า
อย่างนั้นนี่
โอ้ย
เอาแห้งไง
จากอันไหนแม่
นี่นะครับ พี่น้องนี่เป็นฝาที่สิบ
ไฟคือบ่หุง
ปาดไฟบ่หูว่าซั่นสู
มันไก่เบ็ดบุรติ
อืม แม่นอยู่
แบตโทรศัพท์สั่นละเมิด
ว่าอันนี้แม่นี่เบ็ดอันนี้
นี่นะครับ
อืม
ฝาที่ พี่น้องบรรณิกา ไต่ขึ้นมาแล้วลงไปจะประมาณทุ่มหนึ่งตอนนี้สองทุ่มครึ่งไปไต่ชั่วโมงครึ่งครับขึ้นมาแล้วพี่น้องสะอ้อนสะอ่อนนะครับอันนี้เป็นผ้ามาเบิงวิถีชีวิตชาวบ้านของภาคอีสานนะครับการดูหากินของภาคอีสานในช่วงฤดูแล้งนะครับถึงแม้ว่าบ่มีน้ำบ่ได้หาปูหาปลาเฮาก็มาสอนเขียดนะครับอุปกรณ์นะครับให้เบิ่งอุปกรณ์แจ้งๆที่นึงกันนะครับนี่นี่คือแหเอ้ยบ่แม่นแหนะครับด่างด่างสอนป่าบ้านเฮานี่นะครับผมแต่เฮาหน้าแล้งเฮามาสอนเขียดนะครับก็สิถือคู่กันสองคนคือจังเห็นนั่นแหละครับแล้วก็ผู้นึงก็สิถือไฟ ไฟหมอแบตนี่นะครับแล้วผู้นึงถือกระสอบนะครับพี่น้อง กะคลิปนี้นะครับกะมาเฮ็ดให้ เด็กน้อยหรือผู้เกิดใหม่ในรุ่นได้เห็นวิถีชีวิตบ้านๆของชาวอีสานนะครับเดี๋ยวสิพามาเบิงเขียดข้างในนะครับพี่น้องเปิดแห้งบ่ได้นะครับเพราะว่า มันเสียออกนะครับผม เห็นบ่พี่น้องงามบ่ครับ ไปสอนประมาณชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้องงามงาม ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับกับ สิพากันจากกันไปแล้วนะครับกับสิจากกันไปแล้วฝากคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องไม้เท่าเหี่ยวฟาร์มให้ด้วยครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสุดท้ายนี้จากกันไปแล้วนะครับเน้นย้ำนะครับดาได้แต่ยาแรงดาแรงนะครับสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วครับสวัสดีครับ